สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่เป็นสวนดอกคุณนายตื่นสายที่บ้านเราเองนะคะ นี่ ดอกคุณนายตื่นสายบานสะพรั่งนะคะ ที่นี่หนองกระพงค่ะนะคะ หมู่สามตำบลนาเลิกค่ะ เพื่อนๆที่สนใจที่จะมาถ่ายรูปนะคะ ดอกไม้คุณนายตื่นสายที่บ้านเรานะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ ปีใหม่นี้เพื่อนๆท่านไหนที่พลาดโอกาสที่จะไปเที่ยวภาคเหนือกันแล้วนะคะ ก็มาเที่ยวชมสวนดอกไม้ที่บ้านเราได้นะคะ ก็ สวนเล็กๆค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ยังไม่เยอะยังไม่ใหญ่นะคะ พอดีว่าเพิ่งฟื้นฟูจาก น้ำที่เพิ่งท่วมมานะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ที่ปลูกดอกไม้อยู่ก็น่าจะประมาณแค่สองน่าจะสองงานค่ะ ก็พอให้ได้เพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ ก็พอให้ได้ มีความสุขในการถ่ายรูปสวนดอกไม้กันนะคะ เพื่อนๆก็ถ้าสมมติว่าสนใจเรายินดีต้อนรับนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆชาวพนัสนิคมทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ ยินดีต้อนรับนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ หรือติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ วันนี้yungลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย